ผมมีรถจากทางค่าย BMW นะครับ เป็นตัวซีรีส์3นะครับ รหัส E90 นะครับ E90 เนี่ย ตัว 325 เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีไม่เยอะนะครับในท้องตลาดนะครับ แล้วก็สีน้ำตาลเนี่ย ก็ไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับ เป็นรถปี 2006 นะครับ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องรหัส N52 6 สูบนะครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ บอดี้คันนี้ตัวถังคันนี้ผมบอกเลยว่าบางเดิมรถสวยมากครับ ไม่มีชนเลยนะครับ เป็นเบาะหนังเดิมทั้งหมดนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างเนี่ยสมบูรณ์เลยนะครับพรมสวยนะครับพรมเดิมโรงงาน รถคันนี้ก็ พร้อมใช้เลยนะครับ เก็บงานให้พร้อมใช้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจตัว E90 คันนี้นะครับ ผมขอเปิดราคาไว้ที่ สวัสดีครับพบกับผมนะครับเวจาก Way Auto นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถจากทางค่าย BMW นะครับ เป็นตัวซีรีส์3นะครับ รหัส E90 นะครับ คันนี้ เป็นตัวหายากและเป็นสี หายากนะครับ E90 เนี่ยตัว 325 เนี่ยค่อนข้างที่จะมีไม่เยอะนะครับในท้องตลาดนะครับ แล้วก็สีน้ำตาลเนี่ย ก็ ไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมว่าเป็นสีที่ดูหรูนะ ส่วนตัวผมชอบนะครับ เวลามันอยู่ในที่ มืดจะเป็นออกสีหนึ่งนะครับ พออยู่ที่สว่างเนี่ยมันจะเหลือบๆเป็นอีกสีหนึ่ง ดูสวยมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู รายละเอียดของรถคันนี้กันนิดนึงนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2006 นะครับ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องรหัส N52 6 สูบนะครับ 2,500 ซีซีนะครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ บอดี้คันนี้ตัวถังคันนี้ผมบอกเลยว่าบางเดิมรถสวยมากครับ ไม่มีชนเลยนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังเดิมทั้งหมดนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างเนี่ยสมบูรณ์เลยนะครับ รถคันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ 340,000 บาทนะครับ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ทางช่องทาง YouTube หรือว่าเพจของผมก็ได้นะครับ รถคันนี้นะครับได้ทำการเก็บงานนะครับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงพอดีจำไม่ได้นะ มีทำแอร์มานะครับแล้วก็ยางฝาวาล์ว เซ็นเซอร์ Valvetronic เบิกใหม่นะครับ ออยเครื่องเบิกใหม่โช้คใหม่4ต้นนะครับ เบ้าโช้คหน้า เบิกใหม่นะครับ พัดลมเปลี่ยนใหม่เป็นของเก่าญี่ปุ่นนะครับกระติกหม้อพักน้ำเปลี่ยนใหม่นะครับ <coughs> รถคันนี้ก็ พร้อมใช้เลยนะครับเก็บงานให้พร้อมใช้เลยนะครับสำหรับใครที่ หารถใช้ Daily Use สักคันนะครับแล้วก็เป็นรถที่ขับสนุกแล้วก็ รูปทรงเนี่ย ยังดู ไม่เก่านะครับยังดูเท่ทันสมัยอยู่นะครับ E90 ลองดูครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดของรถคันนี้กันเดี๋ยวมาดูทางด้านหน้าก่อนนะครับด้านนอกรอบคันนะครับ สีเนี่ยผมว่ามันสีมันสวยมากเลยแต่ในกล้องไม่รู้ว่า มันเห็นเป็นสีอะไรนะครับ อันนี้นะครับรถ บางเดิมๆเลยครับเดี๋ยวให้กล้องแพนมาดูนะครับรอบคันเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับเหลี่ยมสันเดิมๆเลยนะครับรถไม่มีชน ตัวถังเดิมๆนะบางๆเลย ไฟท้ายนะครับก็ยังใสอยู่นะครับคันนี้นะครับไฟหน้าไฟท้ายคันนี้สวยนะครับยังใส นี่นะครับ 325i แท้นะครับคันนี้ เซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับคันนี้ใช้ได้นะครับปกติเลยนะครับ สีสวยรอบคันจริงๆครับคันนี้เนี่ยรถบางๆเลยครับจริงๆทั้งคันเลยเนี่ยเหลี่ยม ก็จะมีร่องรอยเนี่ยครับการตามการใช้งานบ้างนะครับรถคันนี้นะครับ แต่สีโดยรวมทั้งคันผมบอกเลยว่าพร้อมใช้จริงๆนะครับแล้วก็ ไฟหน้าเนี่ยยังใสอยู่เลยนะครับคันนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด ส่วนอื่นกันต่อนะครับของรถคันนี้นะครับตามมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องนะครับตอนที่เครื่องยังเย็นอยู่นะอันนี้นะครับ เครื่องเย็นๆนะครับยังไม่ได้ใช้งานนะนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องสตาร์ท ติดง่ายไหมนะครับแล้วก็ จะใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังให้ดูนะครับ เครื่องก็สตาร์ทติดง่ายนะครับเดี๋ยว ผมต้องใส่เกียร์เดิน เดี๋ยวจะถอยหลังก่อน ถอยหลังนะครับ เกียร์เลยนะนี่นะครับ เดินหน้านะครับ เกียร์ก็เข้าได้เลยนะครับไม่มีรอนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะลองเร่งเครื่องให้ฟังสักนิดนึงนะครับ เครื่องเงียบนะครับคันนี้ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับบอดี้คันนี้สวยมากบางเดิมทั้งคันนะครับ เครื่องเงียบไม่มีดังเลยนะครับแล้วก็ ตัว325เนี่ยผมบอกเลยว่า เป็นรุ่นที่ขับมันมากโดยเฉพาะถ้าเราใช้โหมดสปอร์ตนะครับเกียร์โหมดสปอร์ตเนี่ย ดึงดีมาก สนุกมากนะครับ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ลองเอารถตัว E90 นะครับ 325 นะครับ มาวิ่งวันนี้ระยะทางไปกลับเนี่ยประมาณสัก200กิโล ก็ ตอนที่เราเดินทางเนี่ยก็ประมาณ บ่ายโมงนะครับแดดร้อนเลยก็เดี๋ยวจะ test ดูว่า เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ จากที่ขับคันนี้มาเนี่ยผมว่า เครื่อง N52 6 สูบนะครับ 2005 เนี่ย ขับดีนะ อัตราเร่งดีครับ แล้วก็ ผมว่ามันก็แรงแบบว่า smooth ดีนะถ้าเทียบกับตัว320หรือ318เนี่ย ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าชอบตัว325มากกว่า อัตราเร่งดีแรงกว่านุ่มนวลกว่านะครับ แล้วก็ตัว325เนี่ย รถมันก็ค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับ แล้วสีคันนี้เป็นสีน้ำตาลผมว่าสีเนี้ย ให้ความหรูหรานะให้ความหรูหราแล้วก็ภายในเป็นสีเบจสีน้ำตาลเหมือนกันก็ให้ความหรูหราเหมือนกันนะครับส่วนตัวผมชอบภายในE90 สีนี้นะสีน้ำตาลนี่นะครับ มันดูหรูดีนะครับ แล้วก็ภายนอกเนี่ยเป็นรถสีน้ำตาล ก็สีเนี้ยหายากนะครับไม่ค่อยมีนะครับ จะไม่ค่อยเจอนะ ก็โดยรวมนะครับจากที่ขับคันนี้มาเนี่ย ถือว่าเป็นรถที่ ขับในเมืองคล่องตัว แล้วก็ตอนนี้ผมเดินทางไปนครปฐม ขับ ทางไกลขับต่างจังหวัดเนี่ย ก็เป็นรถที่ห้องโดยสารเนี่ย นั่งสบายนะครับไม่ได้แคบนะครับเป็นซีรีส์3ก็จริงแต่ว่าห้องโดยสารเนี่ย ก็ถือว่า ไม่อึดอัด แล้วก็เครื่อง อัตราเร่งเนี่ยทำได้ดีเลยครับ ขับสนุก กดเป็นมากดเป็นมาเลยแล้วก็ ขับทางไกลเนี่ยผมว่ามันก็ไม่กินน้ำมันมากนะเครื่องตัวนี้ ช่วงล่างดีครับคันนี้ช่วงล่าง นิ่งแล้วก็ในความเร็ว 80 90 100 ไม่มีสั่นนะครับ ตอนนี้ขับอยู่ประมาณ 110 120 นะครับ อัตราเร่งตอบสนองคันเร่งดีมากเลยครับ คันนี้ก็มี6เกียร์นะครับเป็นคันเร่งไฟฟ้า E90 เนี่ย คันนี้อย่างผมว่าเวลาขับเข้าโค้ง ก็เป็นรถที่ เข้าโค้งคมนะครับเข้าโค้งดีเลย ขับสนุกตลอดการเดินทางเลยครับผมว่า ถ้าใครหารถใช้งานนะครับ Daily Use สักคันหนึ่งตัว E90 325 คันนี้ก็ น่าสนใจครับ และคันนี้ก็ Maintenance มาหลายอย่างนะครับรถก็พร้อมใช้เลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะไป test เกียร์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาลอง test เกียร์กันครับ รถคันนี้มีทั้งหมด6เกียร์นะครับ เกียร์2 3นะครับ4นะครับ5นะครับ มาดูกันว่าจะถึง6เกียร์ไหมระยะทาง6เกียร์6เข้าครบนะครับ โหมดสปอร์ตแล้วก็โหมด manual ใช้ได้ปกตินะครับผมลอง test ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับของตัว E90 คันนี้กันนะครับ รถคันนี้นะครับเบาะหน้าหลังเนี่ยยังเป็นหนังเดิมโรงงานนะครับสภาพดีนะไม่มีขาดนะครับ ทั้งหน้าหลังเลยนะครับแล้วก็ สะอาดนะมันก็ไม่เลอะนะครับแล้วก็แผงประตู ทั้ง4บานนะครับก็ยังเป็นหนังเดิมโรงงานนะครับทั้งหมด ภายในคันนี้ถือว่าสะอาดนะครับกลิ่นก็ยังเป็นกลิ่น BM อยู่นะครับ แล้วก็พวกปุ่ม พวงมาลัยตรงพวงมาลัยแล้วก็ปุ่มวิทยุ ปุ่มแอร์ ก็อยู่ในสภาพดีนะครับปุ่มไม่มีแตกเลยนะแล้วก็ ไม่ลอก แล้วก็ช่องแอร์เนี่ยนะครับ ยังแน่นทั้ง4ช่องเลยนะครับช่องแอร์ก็ไม่มีแตกนะ โดยรวมผมว่าภายในคันนี้สภาพดีเลยนะครับสะอาดเพราะว่าส่วนมากเนี่ย ภายในที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยมันจะเลอะง่ายครับภายในที่เป็นสีเทาสีน้ำตาลมันเลอะง่ายแต่คันนี้ ก็ถือว่า ไม่เลอะนะครับถือว่าสภาพดีเดี๋ยวจะให้กล้องเนี่ยลองแพนดูนิดนึงนะครับ เริ่มจากตัวคอนโซลกลาง เนี่ยครับลายไม้นะก็ยังเงานะครับลายไม้เนี่ยไม่ซีดเลยนะครับถ้ารถตากแดดเยอะๆเนี่ยช่วงนี้น่าจะซีดนะ เนี่ยครับปุ่มพวกนี้ที่ผมบอก ก็ยังสวยนะครับ เนี่ยครับแผงประตูก็ยังสวยนะครับลายไม้ตรงแผงประตูก็ไม่ซีดนะครับ ผมว่าภายในสีนี้มันให้ความแบบหรูหรานะแล้วก็บวกกับ การออกแบบ ของ BMW เนี่ยออกแบบภายในของตัว E90 เนี่ยผมว่าเขาออกแบบมาได้ ร่วมสมัยอะ ดูสวยลงตัวดูหรูหราเพราะว่า มีลายไม้ตัด มีลายไม้แบบว่ามา เพิ่มความหรูหราให้นะครับแล้วก็ ดีไซน์เขานี่คือแบบ ยังทันสมัยอยู่ เดี๋ยวเรามาดู พวกปุ่มพวก ฟังก์ชันว่ามีอะไรบ้างนะครับของตัว E90 นะครับ เริ่มจากด้านบนเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ไฟตัดไฟฉุกเฉิน ตรงนี้ก็จะเป็น central lock นะครับ ถัดลงมานะครับก็เป็นวิทยุนะอันนี้ก็เป็นวิทยุเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะเป็นแอร์นะครับแอร์ก็เป็นแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ก็เป็นปรับทิศทางลมนะ แอร์ auto ความแรงของพัดลมนะครับอากาศหมุนวน ปิดเปิดคอมแอร์ไล่ฝ้า เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์หน้าหลังอันนี้นะใช้ได้นะครับ ใช้ได้ทั้งหน้าหลังเลยนะครับอันนี้ก็เป็นม่านหลังไฟฟ้าก็ใช้ได้นะครับ ตรงเกียร์ก็ไม่มีอะไรนะครับเกียร์ก็จะมีเป็นโหมด สปอร์ตให้นะครับแล้วก็โหมด manual ด้วยถ้าสปอร์ตเนี่ยเรากดลงมาที่ D ก่อนเป็นตัว D แล้วเราก็ ผลัก ไปทางนี้ทีหนึ่งมันก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับโหมดสปอร์ตเนี่ยมันก็จะทดรอบขึ้นสูงนิดนึงมันก็ทำให้เราแบบ ขับสนุกขึ้นหรือว่าเอาไว้เวลาเราเร่งแซงจังหวะที่เราเร่งแซงนะครับ ถ้าจะเป็น โหมด manual เนี่ยครับเราก็กดลงมาทีหนึ่ง ตรงหน้าจอมันก็จะขึ้นเป็นตัว M แล้วก็เป็นตัวเลขตรงนี้ครับ M นี่ก็คือ M1 ก็คือเกียร์1สมมติบวกปุ๊บก็เป็นเกียร์2เนี่ยครับ เราก็เนี่ยครับเร่งบวกลบตรงนี้นะ เป็นเกียร์ manual ถ้าจะกลับมาเป็น D ธรรมดาก็ผลักมากลับมาอย่างนี้ ก็เป็นเกียร์ D ธรรมดานะครับ ขับสนุกมากๆเครื่อง N52 6 สูบ อยู่ในบอดี้ E90 ผมบอกเลยว่า แรง แรงเลยนะครับแรงแบบนุ่มนวล ส่วนตรงพวงมาลัยนี่นะครับก็เป็น ปรับ ทั่วๆไปอะครับเครื่องเสียงดัง เบานะครับอันนี้ก็รับโทรศัพท์นะครับตรงนี้ ปรับอันนี้ก็เลื่อน เพลงหรือเลื่อนเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะครับ อันนี้ก็ปิดเปิดอากาศหมุนวนนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ด้านขวาก็จะเป็น สวิตช์เปิดไฟนะครับ ก็เหมือน BM รุ่นอื่นๆนะครับ ทั่วๆไปก็จะอยู่ตรงนี้นะ คันนี้มีแอร์ มีไฟออโต้ผลักมาทางนี้ก็เป็นไฟออโต้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นสวิตช์ควบคุมกระจกนะครับ คันนี้ก็กระจก ใช้ได้นะครับ ทั้ง4บานนะครับ ขึ้นลงได้นะครับ นี่นะครับ ก็พับกระจกไฟฟ้านะครับ นี่นะใช้ได้ทั้ง2บานนะครับ เดี๋ยวพับออก นี่นะครับ ใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสาร ทางด้านหลังกันครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารทางด้านหลังกันนะครับ ห้องโดยสารทางด้านหลังเนี่ย ถือว่า นั่งสบายเลยครับ กว้าง เลกรูมนะครับ เหลือกำปั้นกับประมาณสัก2นิ้วนะครับ เนี่ยสบายๆเลยครับคันนี้ เฮดรูมนะครับ เฮดรูมก็ประมาณกำปั้นหนึ่ง ถือว่านั่งข้างหลังเนี่ยสบายเลยครับ แล้วก็มีที่วางเท้าแขนมาให้นะครับ ผมว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ กำลังดีนะ แล้วก็ขนาดก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็คันนี้ เบาะนะครับ ก็ถือว่านั่งดีนะครับ เบาะก็หนาดีนะ แล้วก็เบาะ ของ E90 คันนี้นะครับ หนังเนี่ยยังเป็นหนังเดิมโรงงานเลยนะครับเนี่ยอยากให้กล้องแพนมาดูใกล้ๆ เบาะยังสวยนะครับ ไม่มีขาดเลยนะ ให้ดูคร่าวๆนิดนึงนะครับ แล้วก็คันนี้นะมีออปชั่นนะครับ มีแอร์หลังมาให้นะครับ หรูหราเลยนี่นะครับ นี่ก็มีเก๊ะเก็บของนิดนึง ก็ถือว่าเป็นรถที่นั่งสบายนะครับ ด้านหน้าก็ถือว่า ขับเนี่ยไม่ได้อึดอัดนะครับ แล้วส่วนด้านหลังเนี่ยโหนั่งดีเลยครับ ก็เป็นรถที่ใช้ งานนะครับในเมืองได้คล่องตัวนะครับ แล้วก็ขับทางไกลห้องโดยสารก็ถือว่า นั่งสบายครับ เป็น daily use ได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ส่วนอื่นกันต่อครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายของตัว E90 กันนะครับ E90 เนี่ยมีวิธีการเปิดฝาท้ายนะครับ 3 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกคือสวิตช์เปิดในรถนะครับ แบบที่ 2 ก็เป็นสวิตช์ใต้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดจากกุญแจนะครับ 1-2 วิค้างไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ที่เก็บสัมภาระคันนี้กันครับ พรมเดิมๆนะครับพรมสวยนะครับคันนี้ให้ดู ห้องเก็บสัมภาระ ก็ถือว่าไม่แคบนะผมว่าก็ถือว่าลึกอยู่นะครับ เก็บของได้เยอะพอสมควรนะสำหรับรถไซส์เล็กนะครับ พรมสวยนะครับพรมเดิมโรงงาน แล้วเดี๋ยวให้กล้องแพนมาดู ตรงซอกนิดนึงนะครับอันนี้ซอกเดิมเลยนะครับ ซอกเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับ รถสวยนะครับคันนี้หน้าหลังเดิม นี่ครับซอกเดิมซ้ายขวาเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ดูนี่นะครับข้างใต้ นี่นะ เดิมๆนะครับนี่นะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจตัว E90 คันนี้นะครับ ผมขอเปิดราคาไว้ที่ 379,000 บาทนะครับ ในราคานี้รถพร้อมใช้นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อนะครับเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทาง YouTube หรือว่าทางเพจของผมก็ได้นะครับ ย้ำอีกทีนะรถคันนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ 340,000 บาทนะครับ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยหรือว่าเรทผ่อนนะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ แต่ก่อนจะไปเนี่ยขอฝากให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับของผม Way Auto แล้วก็เพจ Way Auto นะครับซื้อขายรถบ้านมือสองของผมไว้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆนะครับ มาให้รีวิวโทษนะครับ มารีวิวให้ดูกันแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไปแล้วครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ